ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีร่องตรงนี้ไง
ไม่กล้าคุยแรง
ไม่กล้าคุยแรงกลัวดินมันไหลลงไป
จอบมากลัวมันถล่ม
มันจะลงดันเลย
นี่มันลงเป็นร่อง
แต่ฝั่งเนี้ยผมล้วงแล้วไม่มีน่าอยู่
นี่ไง เข้าไปลึกเลย เออเฮียเข้าไปงั้น
เออใช่ไหมลูกหมาตัวมันเล็กมันก็ถ่ายเฮ้ยตกนะเฉย
เฮียลงไป
มึงจะลากกูไปกินในน้ำเลยเหรอ ผมก็ลาก
ไปตลาดไม่ได้เลยเลย ตลาดเงียบกิ๊บก็บอกแล้วอย่าไปอย่าไปไม่ฟัง
ของมันก็มีขาย
ไม่มีน้อยตลาดเดี๋ยวนี้แม่งน้อยหมดแหละโควิดใครไปอยู่ได้
โหมันไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย
นี่มันมีรูตรงนี้
ต้องกั้นข้อไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอไม้ไผ่เชือกผูกเอา
มีรูพี่
กั้นข้อนี่
นี่พี่เนอ
มันเป็นร่องไหลเข้าไปข้างกำแพง
มีรูตรงนี้
ไม่รู้ใช่ป่ะโอ้ งั้นเอานี่ไหมเอาดินตรงหัวเข่าอูทั้งหมดเลย
เนี่ย
เอาขึ้นหมดเลยไหม
รูเห็นไหม
ใกล้แล้วเสียงเริ่มดังแล้ว
อืม เห็นนะ เฮ้ย
อูเจอตัวเหรอ
ไม่เจอ
เห็น
ลองมาเรื่อยๆลองมาเรื่อยๆ อยู่ตรงไหนวะ
ต้องให้แม่มันเรียก อยู่ในร่อง
จับดินแล้วมันร้องแรง
ดัง
ติ แป๊บนึง ผมของงัดก่อนได้ไหม
นี่เดี๋ยวระวังนี่บาด
งัดหน่อย
หัวนี่ออกให้ก่อนเลย
ท่านไหน
ติเอาไปฉายหน่อย
งัดอะไรงัดอะไร
ตรงไหน โอ้ยตรงไหน
ฉายพี่ฉาย ฮะ
เฮ้ยร้องดัง
ฉายนี่
ไม่โอ้ตัวเองที่จับเองมันเป็นเหนียวด้วยน่ะ ดินแน่นด้วย โอ้ซอกเสาวะดูดิซอกเสาดิ เห็นซอกเสาป่ะ
ไม่พี่
ตรงนี้เหรอ
นี่เด้อ มีรู
หืม
มีรู
มีรู ค่อยๆค่อยๆ
นั่นโดนดินกบใช่ป่ะ
เป็นไปได้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเงียบๆดิ
เฮ้ย อย่างเงียบดิ
เอาร้องหน่อยแล้ว
งับเอาใส่ถุงมือไหมงับมือ
มาตัวมันเล็กอยู่
ลูกหมาเองไม่ลืมตาย3 วัน
โอ้เราค่อยๆคว้านะ
3-4 วันเอง มันเป็นร่องไงข้างๆอ่ะ
โอ้เปิดกว้างๆไหมรอบๆอ่ะ
เปิดร่องกันไป
เปิด
เดี๋ยวช่วยออกมา
เนี่ยลูกเนี่ย
เป็นร่องเขา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกั้นข้อกันนะเดี๋ยวไอ้ตั้มไปขอไม้เดี๋ยวไปซื้อเชือกฟางมามัดเป็นข้อ
โอ้อย่าไปกระชากมันนะ
ไม่กระชากไม่ใช่
ค่อยๆหน่อยกระเถิบถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเปิด
แล้วเอาผ้าใบคลุม
รอบๆมันนะให้มันกว้าง
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไหลอีกเนี่ย
เปิดดินอีกหน่อยว่าโอ้
ทำนึงพี่ เปิดหน้าดินกัน
เนี่ยโอมมาไว้มันก็ดูคนไป
โอ้มือถึงตัวแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันก็ข้ามไป
ชัวร์แล้วนะ
ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
โอเค
เนี่ย
น่าเดี๋ยวกล่าวว่าจะพรุ่งนี้เอาซื้อเชือกฟางมาไปขอไม้ไผ่เพื่อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กองไว้ของ
เอาแล้วใครบอกน้ำตาล
ยอดพี่อนุโมทนาสาธุขอให้รวยๆ
มือให้อูหน่อย
นี่หางดอกด้วย
สุดยอด
ตาไม่ลืมเลยดีกว่า
ตางไม่ลืมสาม เดี๋ยวมันก็ฆ่าไปอีกกบจริง